พี่ไรอันเนาะนะครับขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับพี่
เข้าไปดูข้างในต่อ ทีหลังถ้าจะให้พวกกูร้องมึงไม่ต้องเสือกร้องก่อน
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะครับ
แล้วร้องอีกรอบเหรอ ฮะขออีกเพลงหนึ่ง
ผมกำลังจะบอกเลยว่า
ขออีกเพลงหนึ่ง
ผมอยากให้พี่ร้องอีกสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับพี่
ให้100 ด้วย ทำบุญด้วย ทำบุญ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 นะทำบุญทำบุญ อ่ะขออีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรได้มั่งอ่ะ
ได้เลยครับพี่
มีเพลง
โทรศัพท์ครบแล้วเดี๋ยวผมหาซาวก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ
นั่นแหละ
มันก็หลายหลายอันอยู่นะ เดี๋ยวนะฮะ
หล่อ น่ารัก เสียงดี แถมใจบุญอีกต่างหากนะคะสำหรับสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 16 กันยายน 2566 เก็บความน่ารักของสามหนุ่มมาฝากนะคะไรอัลซันฟอร์ม เอามาฝาก FC แฟนคลับค่ะสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์มนะคะ มาเที่ยววัดก็มาเจอผู้พิการทางสายตานะคะ ซึ่งน้องไรอันนะคะก็ได้ช่วยร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ ก็มี FC แฟนคลับนะคะทยอยเข้ามาช่วยกันทำบุญนะคะ มาหยอดตู้ กันอย่าง ต่อเนื่องนะคะ พอร้องเพลงจบทั้งสามหนุ่มก็พากันเดินเข้าไปเที่ยวต่อด้านในนะคะ แต่ยังเดินไปได้ไม่ได้ไกลนะคะ ก็มีเสียงร้องตะโกนออกมาว่า ขออีกเพลงหนึ่งขออีกเพลงหนึ่งเพลงนี้ให้100น้องไรอันหยุดกึกนะคะ แล้วก็ไม่รอช้าค่ะ รีบกลับมาเลยนะคะ100ค่ะ มาทำบุญต่อค่ะ ร้องอีกหนึ่งเพลงนะคะ หล่อน่ารักนิสัยดี เสียงเพราะ แถมใจบุญอีกต่างหากนะคะ ขอให้ทั้ง3คนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ปังๆ นะคะ รวยๆ ปังๆ ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งการเรียนและการงานและก็ด้านสุขภาพนะคะ FC แฟนคลับนะคะ อยากชมคลิปความน่ารักของทั้ง3หนุ่มนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook น้องซันไมค์ทองคำ7นะคะ ไปดูคลิปที่นั่นได้เลยค่ะ ขอขอบคุณภาพและคลิปน่ารักน่ารักจากน้องซันไมค์ทองคำ7ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ